ห้ามโดนฝนไฟไหม้โรงงานปะทุอีกรอบยันไม่ใช่ฝนกรดแต่มีสารเคมีอันตราย ห้ามโดนฝนไฟไหม้โรงงานปะทุอีกรอบยันไม่ใช่ฝนกรดแต่มีสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อผิวหนังและทางเดินหายใจ หก กรกฎาคม หกสิบสี่ จากกรณีเพลิงไหม้ที่โรงงานผลิตเม็ดพลาสติกของบริษัทเหมิงตี้เคมีคอลจำกัดอ บางพลีจสมุทรปราการมีรายงานว่าไฟได้ปะทุขึ้นอีกครั้งเมื่อเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา โดยมีควันดำจำนวนมากพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าท่ามกลางฝนที่ตกอย่างหนักในพื้นที่ เจ้าหน้าที่ควบคุมเพลิงกลางสายฝนจนสามารถดับไฟได้เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที มีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บสองราย ไฟปะทุอีกควันพวยพุ่งจากโรงงานกิ่งแก้วขณะฝนตกหนัก นายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมควบคุมมลพิษเปิดเผยว่าหากฝนตกจะเกิดผลดีต่อสภาพอากาศรอบจุดเกิดเหตุ เนื่องจากเป็นการกำจัดมลพิษที่ลอยอยู่ในอากาศและส่งผลให้อุณหภูมิบริเวณจุดระเบิดเย็นลง แต่กลับกันจะส่งผลกระทบกับแหล่งน้ำธรรมชาติโดยรอบ เพราะสารเคมีที่เจ้าหน้าที่ใช้ควบคุมเพลิงจะไหลลงสู่แหล่งน้ำ จึงขอเตือนประชาชนว่าภายในระยะเวลา สิบสอง วัน งดการสัมผัสฝนและแหล่งน้ำธรรมชาติโดยตรงแต่ยืนยันว่าฝนที่ตกลงมาไม่ใช่ฝนกรดอย่างแน่นอน หนึ่งฝนกรด acid rain เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติอันเกิดเนื่องมาจากมลภาวะทางอากาศ ซึ่งส่วนใหญ่เกิดมาจากการกระบวนการผลิตไฟฟ้าและอุตสาหกรรมทั่วไปของมนุษย์ โดยฝนกรดเป็นผลมาจากก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์และไนโตรเจนออกไซด์ โดยก๊าซทั้งสองชนิดนี้มักจะเกิดจากการเผาผลาญเชื้อเพลิงฟอสซิล เช่นถ่านหินก๊าซธรรมชาติและน้ำมัน ก๊าซทั้งสองชนิดนี้จะทำปฏิกิริยากับน้ำและสารเคมีอื่นๆในชั้นบรรยากาศเพื่อก่อให้เกิดกรดซัลฟิวริก กรดไนตริกและสารมลพิษอื่นๆ ก๊าซเหล่านี้มักจะทำปฏิกิริยากับสารเคมีจะส่งผลทำให้อากาศอบอ้าวอากาศร้อนชื้นทำให้เกิดมลพิษทางอากาศ เมื่อไปโดนกับออกซิเจนอาจถูกกระแสลมพัดพาไปหลายร้อยกิโลเมตรและมักจะกลับสู่พื้นโลกโดยฝนหิมะหมอก หรือแม้แต่ในรูปฝุ่นผงละออง นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวว่าสารเคมีที่ทำให้เกิดควันพิษจากไฟไหม้โรงงานผล ลิตพลาสติกคือสารเคมีสไตรีนโมโนเมอร์เป็นสารเคมีที่มีลักษณะเป็นของเหลวใสไม่มีสี แต่มีกลิ่นเฉพาะตัวสามารถกลายเป็นไอระเหยและลุกติดไฟได้ และพิษจากสารเคมีอื่นๆ ที่เกิดจากการเผาไหม้สไตรีนได้แก่ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ควันดำหรือฝุ่น พี เอ็ม สิบ และ พี เอ็ม สองจุดห้า ถ้าสูดดมเข้าไปจะทำให้เกิดการระคายเคืองระบบทางเดินหายใจ ปวดศีรษะมึนงงอ่อนเพลียคลื่นไส้และมึนเมา หากได้รับสารพิษปริมาณมากอาจทำให้เกิดอาการหมดสติและเสียชีวิตได้ หรือถ้าสัมผัสถูกผิวหนัง จะรู้สึกระคายเคืองผิวทำให้ผิวแดงแห้งและแตกซึ่งสารสไตรีนโมโนเมอร์ยังเป็นสารที่อาจก่อให้เป็นมะเร็ง